หมอวรงค์เดชกิจวิกรมอดีตพรรคประชาธิปัตย์ออกมาพูดตามภาพนี้ที่ว่าประชาชนไทยกับประชาชนเขมรต้องไม่เกลียดกัน แต่ประชาชนไทยและประชาชนเขมรมีสิทธิ์ที่จะเกลียดผู้นำ ประชาชนเขมรมีสิทธิ์ที่จะจัดการฮุนเซน ประชาชนไทยก็ต้องมีสิทธิ์จัดการระบอบทักษิณ อันนี้ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม ปัจจุบันนี้เป็นประธานพรรคไทยภักดีครับ เป็นประธานครับไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคครับ ทีนี้ถ้ามองจากข้อความในภาพนี้ก็เหมือนกับว่า หมอวรงค์นี้กำลังสร้างให้คนไทยและคนเขมรเกลียดครับ โดยเฉพาะให้เกลียดผู้นำเกลียดรัฐบาล ผมว่าการที่จะสร้างแบบนี้มันก็อาจจะเป็นสิทธิเสรีภาพของหมอวรงค์ที่จะทำได้ แต่อย่างหนึ่งที่หมอวรงค์อาจจะลืมก็คือ คนไทยก็เกลียดหมอวรงค์อยู่พอสมควรนะครับ หรือว่าจะเกลียดมากๆด้วย เพราะว่าเขาลงสมัครสส เขาก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งมา เขาทำอะไรประชาชนก็ไม่เลือกเขา การที่ประชาชนไม่เลือกเขา นั่นอาจจะเป็นตัวประเมินชี้วัดได้ว่าประชาชนเกลียดเขานั่นแหละครับ ตัวประเมินตัวชี้วัดว่าประชาชนเกลียดรัฐบาลหรือไม่ เกลียดสส เกลียดหมอวรงค์หรือไม่ ผมว่าก็ ตัดสินจากการที่ประชาชนเลือกหรือไม่เลือกเขานั่นแหละครับ ยิ่งเขาออกมาพูดในเพจใน เฟซบุ๊ก ในโลกโซเชียล มันก็ยิ่งจะทำให้ พิสูจน์ได้ว่า ประชาชนเกลียดเขามากเท่าใดนั่นแหละครับ ประเมินได้จากตรงไหนในช่วงนี้ก็คือประเมินได้จากผู้ที่ไปร่วมม็อบกับเขา ถ้าคนที่ไปร่วมม็อบกับม็อบกับเขาก็น่าจะประเมินได้ว่าชอบเขาหรือว่าถูกจ้างไป แต่ถ้าประชาชนไม่ไปร่วมกับเขาก็น่าจะบอกได้ว่าประชาชนเกลียดเขานั่นแหละครับ ผมพูดผมเสนอไว้ประมาณนี้ ท่านใดมีความเห็นแตกต่างเห็นแย้งจากที่ผมพูดไว้ก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าแย้งกันมานะครับ ในเชิงสร้างสรรค์ก็แล้วกัน